สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา for you
ครับ เราเรามีเพื่อนๆเราถ่ายรูปได้ทุกคนถ่ายถ่ายวิดีโอได้หมดอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่านางแบบมีการแซวว่านางแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ต้องแซวครับปกติผมพูดอยู่แล้ว
อืม ต้องคอยหยอด
ผมพูดทุกวันอยู่แล้วครับ
อย่างน้องว่าไงคะน้องก็มีอาการเขินไหมคะหรือว่าหยอดกัน
ไม่ครับมันแปดแปดปีแล้วครับ
เชิญแล้ว
ก็เลย
ก็ก็คือมันเป็นเรื่องปกติที่เรา เราไม่ได้ทำเพราะว่าเรา ชมแต่เราพูดเพราะว่าเราเรารู้สึกเราเอ้ยสวยน่ารักเราพูดอยู่แล้ว
เพราะอย่างน้องเองก็มีเป็นเบื้องหลังถ่ายภาพให้เราเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างแต่เราไม่อยากใช้งานเขาเยอะครับเออเราอยากให้เขาแบบได้มีเวลาแบบชิลอะไรเงี้ย
อย่างช่วงแรกๆก็มีแบบแอบเป็นตากล้องให้ตรงเทปแรกๆยังไง
ครับครับครับน้องก็ชอบถ่ายอะไรเงี้ย ก็บางทีก็แบบอาสาแบบเป็นแบบตากล้องให้แต่หลังๆมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปพักไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีพี่ๆเราไปกันหลายคนอะไรเงี้ยก็ให้พี่ๆเขาช่วยถ่ายครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วเจอกัน บาย